ดูครับ แกงไก่ใส่มะเดื่อ <laughs> แกงแดงๆนะครับ ไม่ใช่เขียวหวาน เป็นไงมะเดื่อ อร่อยกว่ามะเขืออีก มะเดื่อนี้ สดๆก็ทานได้นะครับ ตำเมี่ยงตำส้มตำอะไรก็ทานได้ สุกก็อร่อยทานได้เหมือนกัน แต่ผมเอามาแกงกับไก่นะครับ มะเดื่อแกงไก่นะครับ นี่เลย ชิ้นมะเดื่อ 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 มะเดื่อ <laughs> ครับ ลองชิมดูครับ อืม อืม อร่อยกว่ามะเขือจริงๆอืมอร่อย